นี่ตลาดร่มหุบนะฮะนี่ เห็นรางรถไฟหรือเปล่า ตลาดร่มหุบ รถไฟวิ่งมาทีก็ รื้อของหมด
ง่ายๆตรงนี้มันโล่งดี
ที่จะเอาน้ำเจ้าบ่ เอาไปให้ เห็นเงินในถุง120เห็นเงินในถุง120
ไอ้2,000กับ10 บาทเอา2,000พอ
ดูทะเล
สักโล เอาผมมันตัวเท่าไหร่
กระพงโล200
ทำมา
แล้วเอากระพงด้วยเหรอ
เดี๋ยวกลับบ้าน
พกกลับบ้านเหรอ กระพง3 โล
ปลาเก๋ากี่โล ว้าว
รถไฟมากี่โมง
11:10จ้ะ
เหรอ นี่ใช่ไหมที่เขาเรียกตลาดร่มหุบอ่ะ อ๋อ
จะมาแวะหาหนูก่อนใช่ไหม
เดี๋ยวรถไฟก็จะมาสักพัก
ไปรอขึ้นรถ ป้าเล็กจ๋าป้าเล็กถึงนครหลวงตรงหัวมุมธนชาติอ่ะป้าเล็กโทรมากิ้งนึงให้หนูวิ่งมีเวลาวิ่งมาไปปากซอยได้ไหม เพราะว่าไม่มีคนอยู่ร้านปูหนูไม่กล้าไปทิ้งไว้ ได้นะได้นะโอเคอย่าลืมโทรมาเบอร์นี้นะ เอาเบอร์นี้ติดต่อหนูโดยตรงโอเคค่ะ เท่าไหร่
แต่เยี่ยมมาสตอไปผัดเผ็ดหรือเปล่า
ได้หัวหน้าจัดการเลยครับหัวหน้า
เอาเปล่าสตอ
ได้
ซื้อปลาเก๋าวันนี้ซื้อปลาเก๋า
โอเคโอเค หัวหน้าเวลามาได้หัวหน้าพวงของพวงมาป่ะ
ของพวงอยู่ในรถ
เราไหม
ไม่ต้องเลยเขาใส่น้ำแข็งให้แล้วเราไปใส่ในของพวง